สบายดีป่าลุงพอๆกับช่องน้องมิตรป่าลุง
สบายดีป่าลุง
สบายดีเอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้บ่ตามาเฮ็ดหยังมื้อนี้
บุกสวนครัวของลุงบอย
บุกสวนครัวว่าซั่นป่าลุงเอ้ย มาบุกสวนครัวลุง
ทำความสะอาดก็ว่าได้ แป้นของเก่า
มาบุกสวนครัว บ่มีพาบุกป่าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ได้เวลาปลูกผักแล้วเพราะว่า ใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้ว อยู่ในช่วงปลายผลเนาะเราปลูกช่วงนี้ก็ ดินบ่ทันแห้งมันยังชุ่มอยู่
แม่น
ปลูกเราก็บ่ค่อยรดปานใดดอก
สิปลูกผักหยังลุง
ปลูกเบิดทุกผัก
ปลูกบัดจุผัก ปลูกบัดจุผักป่าลุงเอ้ย
ต้นหอมผักชีผักบัว ปลูกไว้กินบ่ได้ปลูกขายแล้วพี่น้อง
ปลูกไว้กินนี่แหละป่าลุงเอ้ย ปลูกกัน
ผักบุ้ง
ทีมงานเฮากับ สิมาปลูกผักนี่แหละป่าลุงเอ้ย ลุงมีพา
ปลูกแล้วก็พากันกินบัดทีนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินเราก็บ่ต้องซื้อเก็บในสวนเนาะ
แม่น สวนครัวเป็นสวนครัวเลย
บุ้งผักตั้งสายเวลายำเวลากินหมูกระทะ
แม่น นี่นานพักกับปะลุงเอ้ย มีเพิ่นกำลังอัน สีดัดแปลงปะลุงเอ้ย สถานที่ปลูก ปลูกผัก โอ้ทางบ่ตาก็ มากอยู่ทางนั้นปะลุงเอ้ย เสียหญ้า สวนครัวนี่แหละปะลุงเอ้ย
สวัสดีป้าลุงฝากติดตามช่องน้องอ้อนหน่อยด้วยป้าลุง
ส่องน้องออนปะลุงเอ้ยน้องออนก็มาปะลุง ส่องใหม่ปะลุงเอ้ยฝากติดตามส่องเพิ่นแหน่ปะลุง น้องออนก็แก้วเขาแล้วปะลุงเอ้ยแต่ว่า มีผู้เกี่ยวแล้วเพิ่นก็เลยมา พี่ปะลุงเอ้ย
จะน้อยก็สิบ่มีเวลาแล้วพี่น้องหน้าไผหน้ามัน เริ่มสิเกี่ยวข้าวกันเบิดแล้ว
แม่น แต่ว่าน้องมิตรก็ยังอีกเฮิงอยู่ปะลุงเอ้ย
เออ
ยังว่าดำน้ำหลังอันลุงเด้ อีกประมาณอันสองสามทิศพู้นแหละ อื้อบ่ตะจะเฮ็ดหยังทางนั้น หน้าอยู่นี่ก็บ่เฮิงก็เกี่ยวแล้วเนาะลุง
อืม
อีกประมาณนั้น
มันสุกแล้วแต่ว่ารอพังเบิ่งฝนพังเบิ่งพายุเขาว่าพายุสิมา
มันสุก อ๋อ
วันที่ห้าที่หกพังเบิ่ง
วันที่ห้าที่หกเพิ่นว่าพายุสิมาว่าซั่น
มันอยู่ในป่าไปเห็นมันเด้
<laughs> น้องมอดมาแล้วบ่ อื้อบ่าวโมมาแล้วปะลุงเอ้ย ว่าซั่นบ่าวโมกับน้องออนว่าซั่นปะลุงเอ้ยคู่นี้ว่าซั่น <laughs>
แดดแล้วจักนักยาแล้วเพราะว่าเฮ็ดตอนเช้าสวยมาแล้วมันแดด
แม่นแดดแล้วป้าลุงเอ้ย อืมดอกไม้กับป้าลุงงาม ดินมันยังสุ่มนะลุง
อืม
ดินยังสุ่ม
แล้วทางหญ้าออกแล้วก็สิเฮ็ดหัวใหม่น้อยๆหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดแต่ข้างเข้า
อ๋อ
เพราะบ่ให้ไก่ให้งัวเข้า
แม่นแล้ว
แล้วก็สิปลูก
สิปลูกผักใส่ไปลุงเอ้ย ปลูกผักไว้กิน เด้สวนกัน นี่ก็มีแต่ผักแหล้วป้าลุงเอ้ยหมากบวบ เครือหมากบวบนี่ก็ป้าลุง ผัก ไห้น่ะแตกแล้วลุง
ยัง
อ๋อ
เพื่อน
เครือน่ะถมแล้วป้าลุงเอ้ย ไห้ก็ได้
นี่ผักกะเพรา
อ๋อ ผักกะเพราป้าลุงเอ้ยตัวนี้ อืม
ลายต้นกะเพราทั้งนั้น
งามหมดเลย ทางนั้นก็เป็นอีกสวนหนึ่งป้าลุงเอ้ยทางนั้น หลายสวนอยู่นะลุงนี่
เออเดี๋ยวอัน เกี่ยวเขาแล้วว่าสิปลูกสวนนั่นต่อสวนคอกควาย
อ๋อ สวนคอกควายสิปลูกผักอีกบ่ลุง
ปลูกปลูกผัก
อ๋อ
ญี่ปุ่นน่ะมันสิงาม
แม่นแล้วลุงญี่ปุ่นมันสิงามมันเป็นฝุ่น
เป็นคอกควายเก่าแล้วมันปลูกเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ฝุ่น เป็นคอกควาย แม่นบ่ใส่ปุ๋ยก็งามแล้ว สวนคอกควายเป็นไว้คอกควายหั่นแหละลุงเพิ่นว่าสิไปปลูกผักใส่เพิ่นว่า ปลูกผักเลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยไปลงเอ้ยบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ฝองามแล้วหั่นกะ เอ๊ะจักบ่ตาเพิ่นเฮ็ดหยังทางนั้นเพิ่นลงเอ้ย <laughs> เด้มาหอบสวนกับเพิ่นลงเอ้ย นี่ มีอัน
เริ่มปวดไปเลย
หลายผักมีหลายอัน อันนั้นอยู่เพิ่นลงเอ้ยหลายชนิด มีผักหลายชนิดเพิ่นลงเอ้ย
เนี่ยสิเป็นดอก
อันนี้มัน สิเป็นกกหมากหุ่งเพิ่นว่าป๊าดตะดกขนาดเพิ่นลงเอ้ย หมากหุ่งนี่ ดกขนาด
เกลือตะมิ่งนะตั้งที่ทั้งเทิงเด้มันเกิด
บ่าวตามาบุกสวนเพิ่นลงเอ้ยบัดนี้ โอ้สิม้างสวนแล้วเพิ่นลงเอ้ย
ตัดพอมันน่ะนะตัดมันสูง
บ่ ดึงลงแล้ว
อืมส่วนหมบวบกันหลายขนาดเป็นไง
เครื่องบวมมันก็ยัง
เครื่องบวบ
ตำลิงมันตักตักที่มัน
จนถมไหไปลงเลย
แซวแซว
เครื่องบวบก็ได้
ลายยอมรับ
แดดก็เริ่มมันออกแห้งแล้วไปลงเลย มันนี่คือบ่มีงอนเมฆเลยมันนี่ไปลงเลย
เจ้า
แดดแจ้งเลย
เจ้าผู้เกี่ยวข้าวนะผู้ดีเนาะ
แม่น
แหงไว้
แห้งไว เอ๊ะบ่ตาเฮ็ดคักเลย หน้าหน้าลุงเนี่ยจักเพิ่นบ่ได้สิเกี่ยวบ่ลุงอยู่ทางบ้าน
น่าจะสิเกี่ยวแล้วแหละ
อยู่อยู่ทางบ้านบ่ได้ลุง
อืมเหลืองแล้ว
อ๋อ พอดีอั่น
อีกบ่กี่มื้อแหละ
โอ้จะว่าเกี่ยวกับพร้อมกับทงนี้แล้วไปจัก
จากประมาณนั้น
อ๋อ
อีกสามสี่มื้อที่จะได้เกี่ยว
อ๋อนี่ก็มันสุกแล้วเนาะลุง
อืม
ใส่ให้แน่เอ้ยเอ้ย
สุกแล้ว
เงาตำลิงบ่ทำนั่นน่ะ
ไปนี่
เงาตำลิงก็เงามันมาบวบ
ตำลิง
แต่ตำลิงนะป้าเมียน
ดึงทิ้งหมดแล้วแม่
เออบ่ทันแล้ว เรียบร้อย
<laughs>
ป้าว่าออกในเครื่องมาบวบ
อ่ะเอาตาเฮ็ดแล้วไปเลย
เรียบร้อย
คักอีหลี เพิ่นเฮ็ด เด้นานพักกับลุงเอ้ย เฮ็ดนานส่ำนี่แหละ พอดีนานส่ำนี่
หมอกันเนาะ ความดันสูง
ปลูกผักบุ้งก่อน
ปลูกผักบุ้งก่อนว่าซั่นลุงว่า
เดี๋ยวผักบุ้งใหญ่ไว้ปะ
บ่
อืม
อืม เอาผักบุ้งก่อนว่าซั่นลุงว่า
เน็ต ไม่ได้ขูดจิ้นมาอะไรนี่นะ ในใจไปขูดจิ้น
<laughs> บ่โม่บ่
บ่าวโมกับน้องออน
บ่โม่กำลังอ่อน
เอ้า
ตาก็ใช่เออ
สาวห้าดอก โอ้ยห่านประตูไล่ก็เอาหัวมันแล้ว
<laughs> ว่า
เออ
ง่ายยังได้โสดเนาะอ่อน
<laughs> โอ้น้องอ้อนโสดว่าซั่น โสดปะลุงเอ้ยน้องอ้อน
อืมส่วนจริง ไม่ สาวแก่แม่มาสาว
<laughs>
แต่สาวเตรียม เปวัดซ่านอยากดูแล
โหบ่ตาก็ บุกอยู่ทางนั้นไปลุงเอ้ย เบิ่งบ่ตากัน โห บ่ตา
อย่าไปซับแห้งเด้อระวังท่อเด้อ
มีท่อ
ท่อน้ำลงฝุ่นลงเตียง
โอ้
เละมองมองอันลักอันท่อหอยนี่อันเสาอ่ะ นั่งนี่บ่ลุง อ๋อ นั่นแหละ เด้อเด้อ
อืมมีหัว ข่านำเลยกอข่า อันนี้เป็นกอไผ่ไปลงไว้
พบราคาจะได้เด็ก
ทำความสะอาด อือหือ เฮ็ดแป้นเลย เด้งานผักกับลุงเอ้ย ลุงหมี <laughs>
ตามได้ยินแล้วบอก
บ่ได้ยินคันได้ปิดหลังแล้วแม่นบ่ได้ยิน
คือกันแล้วนะ
น่ะ
จะมีดมาหามันซอยป้าเนี่ย
<laughs>
มิดเจ้า สมคือมิดบ่
ปะ เสียงคอยโพดปะเอ้ย อืม หลายสิได้ปลูกหลายอยู่ดอกเนาะลุงสวนใหญ่เติบ
ไข่เนาะเดี๋ยวสิบอกให้พวกคนนี้เห็นแก้ให้อยู่ดอก
สวนครัวใหญ่เติบปะลุงเอ้ย สิได้ปลูกหลายอย่างดอกผักก็ได้ ได้หลายนานเติบ ไปทำความสะอาดแล้วเราก็เฮ็ดนั้น ต่อกันเลย
ใช่นะคะคือตื่นมา แค่การแสดง
อันนี้ต้นมะเขือปะลุงเอ้ย ต้นมะเขือ
เรื่องย่างเห็นอย่างไปเลย
เขือหญ้าเขือหยังภาษาวะ น้องมิกก็สิได้เฮ็ดซอยแล้วเบิดเว้ยมานี้น้องมิกก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปลงคลิปหน้าพบกันใหม่
ฝากติดตามช่องบาต้าในเด้อปาลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป่าลุง คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี